สวัสดีค่ะใกล้เทศกาลสำคัญแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปีใหม่หรือว่าจะเป็นคริสต์มาสแต่ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลไหนๆ เราก็ต้องมีตัวช่วยสำหรับสาวๆ ที่บอกว่านัดเดทกับผู้มีปาร์ตี้กับเพื่อนอยากใส่ชุดเว้าหน้าเว้าหลังคอลึก สายเดียวเกาะนี่บาราฮึมนะคะ แบรนด์มาปิกนกของเราที่ช่วยให้อกชิดอกดูมภายใน สาม วินาที ที่สำคัญเนี่ยเรามีถึง สอง รุ่นให้เลือกด้วยกันไม่ว่าคุณเนี่ยอยากจะเซ็กซี่เบาๆ ก็เอาแบบบางไปเลยค่ะ ว่าอยากเปลี่ยนคัพแบบดูมดูมนะคะ ก็เอาแบบรุ่นแบบ สาม ดี เสริมฟองน้ำไปเลยนะคะ ของเราเป็นกาวพรีเมียม เกรดนำเข้าใส่ได้มากกว่า สิบ ครั้ง กันน้ำกันเหงื่อไม่ว่าจะเป็นแบบบางหรือว่าแบบ พี ดี ไม่ว่าจะเป็นทำให้อกชิดเนรมิตได้ใน สาม วินาทีแน่นอนค่ะ ที่สำคัญเนี่ยเรามีโปรโมชั่นสำหรับใครที่อยากสั่ง ใส่ให้ทันเทศกาลสำคัญหรือวันสำคัญนะคะ เราส่งฟรี อี เอ็ม เอส ตั้งแต่ชิ้นแรกนะคะ ส่งฟรีถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ สามารถสั่งซื้อได้กับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หรือสั่งผ่านแฟนเพจนะคะ หรือว่า Facebook แล้วก็ Instagram ได้เลย รับประกันความชิดความดูมอกชิดเนรมิตได้ใน สาม วินาทีแน่นอนค่ะ